ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็เจอจากกลุ่มศิษย์ หลวงพ่อจรัญอีกแล้วนะพี่น้อง แต่ไม่ใช่หลวงพ่อจรัญ เป็นคนเขียน ก็คืออันนี้ รู้สึกว่าพี่ก็เจอบ่อยเหมือนกัน คือ เขาบอกว่าจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ความจริงแล้ว ความคิดของเราต่างหาก ที่เกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ไม่ได้เป็นที่จิตนะพี่น้อง และที่พี่ไม่เชื่อเรื่องนี้เพราะพี่เคยตายมาแล้ว ก็เลยรู้ว่าความตายเนี่ย มันเป็นอย่างไร คือคนอื่นเนี่ยเวลาเขาตายไปแล้วเขาก็ทิ้งร่างเอาไว้ ไม่สามารถจะกลับมาเล่า ให้คนที่ยังอยู่เนี่ยได้ แต่พี่ กลับมาได้ ก็เอาความจริงนี่แหละมาเปิดเผย ว่า ความจริงแล้ว จิตเราเนี่ย ไม่ได้เกิดดับตลอดเวลาเพราะถ้าเป็นแบบนั้น เราก็คงจะเกิดเป็นสักประมาณ หมื่นชาติ ภายในเวลาอันสั้นนะพี่น้อง เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือความคิดของเรานี่แหละพี่น้อง ที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่ในจิตตลอดเวลา โดยมีแหล่งปัจจัยก็คืออนุสัย ต่างๆและก็ ความเป็นอนิจจัง ของ สรรพสิ่ง ซึ่ง รวมทั้งจิต ที่ยังไม่เข้าสู่พระนิพพานด้วยนะพี่น้อง ถ้าจิต ที่เข้าสู่พระนิพพานแล้วจะ ไม่มาเกิดดับอีกต่อไป ฉะนั้น เวลาที่อ่านเนี่ยพี่น้อง พี่ก็อ่านมาปุ๊บ แล้วก็ ต้องสกัดมา แต่ ที่มันถูกต้อง ถ้ามันมันไม่ไม่ถูกต้องพี่น้อง มันก็จะแย้ง กัน อย่างเช่นถ้าจิตที่ตายแล้วเนี่ย จะเกิดความเกิดดับเกิดดับ มันก็คงจะ ไม่ดีแน่ๆเลยพี่น้อง เพราะว่า เราเนี่ย ก็จะเห็นอะไรไม่ต่อเนื่อง บูบูบ้าบ้าไป ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะพี่เห็นทุกอย่างในขณะที่ตายเนี่ย ต่อเนื่องกัน เล่าออกมาได้ว่าเจออะไรบ้าง อย่างเช่น เจอพระศิวะ พระศิวะท่านก็ถามว่า ตกลงแล้วเนี่ย พี่จะมาช่วยงานมนุษย์ไหม ประมาณนี้ พี่ก็ตอบว่ามา ก็รับปากท่านเอาไว้ ตายเนี่ย เห็นนรก แล้วก็เห็นเหตุที่ทำให้ตนเองเนี่ย ตกนรกด้วยพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ที่หาฟังจาก ที่ไหน ก็ยากพี่น้อง เพราะว่าไม่ใช่ว่า ทุกคน จะเกิดมาแล้วตาย ตายแล้วฟื้นขึ้นมา แล้วเล่าได้ คนหนึ่ง ที่พี่รู้จักก็คือคุณย่าของพี่เอง เขาตายไปตั้งเจ็ดวัน แต่พี่แค่สามวันเองพี่น้อง แต่สามวันหรือเจ็ดวันเนี่ย ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรามาเล่า เรื่องนี้ได้ไหม ฉะนั้น ความคิดต่างหาก ที่อยู่ในจิตเกิดแล้วดับ พอดับไปปุ๊บความคิดใหม่ก็ผุดขึ้นมา แล้วก็ดับไปอีก และก็มีเหตุปัจจัย ในเรื่องของอนุสัย ถ้ายิ่งมีมีอนุสัยมากความโลภความโกรธความหลงมากนี่พี่น้อง ก็ยิ่งเกิดดับ อยู่ในจิตของเราเองเนี่ย ความคิดก็จะยิ่งเกิดดับเกิดดับ ได้ง่ายขึ้น ฉะนั้น อันเนี้ย คือ ถ้าสอนแบบนี้พี่น้องมันก็ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าจิตเนี่ยเกิดดับตลอดเวลา ข้อเท็จจริงแล้วความคิดในจิต เกิดดับตลอดเวลามากกว่า และเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่า จิตก็คิดตลอดเวลา เช่น พี่ อยากจะนั่งบนเสาไฟก็แค่คิด ก็ไปแล้วพี่น้อง จิตก็ไปแล้วก็นั่งบนเสาไฟก็ห้อยเท้าลงมา ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้เป็นจุดแข็งของพี่ อย่างหนึ่ง ก็คือมีประสบการณ์ในเรื่องความตายมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องสงสัย ประสบการณ์พี่ ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ซึ่งก็ถ่ายทอด ลงไปใน YouTube เนี่ย นับพันเรื่องนะพี่น้อง พอไปเปิดดูปุ๊บ บางเรื่องอายุเก่า ถึง ห้าหก ปีพี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเอง หกปีผ่านไปแล้ว Facebook พี่ก็ยังมีเด้งขึ้นมาว่าเป็นหกปี นั่นก็แปลว่า พี่เนี่ย ไลฟ์สดมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหกปี และแน่นอน เดี๋ยวก็คงจะมี เรื่องออกมาให้เล่าเยอะกว่านี้อีกนะพี่น้อง บางทีก็ ดูเหมือนว่าจะนึกไม่ออก แต่ว่าไปปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ กลับไปอ่าน ในกระทู้ในกลุ่มของศิษย์หลวงพ่อจรัญ มันก็นึกออกมาเอง โดยเฉพาะ คำสอนที่ผิดนี่พี่น้อง ให้รีบนึกก่อนเลยพี่น้องออกมา เพราะว่า ถ้าไม่มีคนที่จะมาบอกว่าอันนี้แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร คนก็จะเข้าใจผิดกัน ไปเรื่อยๆ ซึ่ง ก็ถือว่า เสียหายเหมือนกัน เพราะว่าพอ เขาตายไปเขาถึงได้รู้ ว่าสิ่งที่รู้มันผิด และสิ่งที่ รู้มากับตัวเขา ตั้งแต่มีชีวิตเนี่ย มันก็ผิด แล้วก็จำมาแบบนั้นเพราะพระสอนมา เพราะฉะนั้นแล้ว พุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้สอนให้เราจำ แต่สอนให้เราเข้าใจ อย่างเช่นพี่มาเล่านี้ก็ไม่ได้จำ เพราะว่าประสบการณ์นี้ มันยังไงมันก็สุดยอดอยู่แล้ว ทำยังไงก็ไม่ลืมพี่น้อง เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความตาย ฉะนั้นแล้ว เมื่อ จะมารู้ในสิ่งที่ถูกต้อง พี่ก็ต้องเล่าออกมาอีกนะพี่น้อง ก็ยอมรับเลยว่า คลิปหลังๆเนี่ย เอามาจากกลุ่มศิษย์หลวงพ่อจรัญเนี่ยเยอะพี่น้อง เพราะว่า บางทีพี่ก็นึกไม่ออกพอเข้าไปอ่านปุ๊บเอ้า ทำไมท่านสอนไว้แบบเนี้ย มีจะมีความรู้สึกเลยว่าเอ้า ทำไม ถึงเป็นแบบนี้อ่ะทำไมบุญจึงแบ่งไม่ได้ อะไรทำนองนี้พี่น้อง ซึ่งพี่ก็เคยบรรยายไปแล้วว่าแบ่งได้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเจออีกอะพี่น้องถ้าไปอ่านอีก ยังไงก็ต้องเจออีก อ่ะเอาพี่น้องวันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ